ขออนุญาตบรรยายเบาๆไปด้วยนะครับเสมาหินทรายที่แห่งนี้เป็น เป็นดอนบักอาดนะครับดอนบักอาดคำว่าบักอาดนี้ได้มาจากงานเสมา งานวิจัยเสมาหินทรายไทยบ้านนะครับบ้านหนองบัวทองตำบล บ้านหนองบัวทองบ้านบุงผักก้าบ้านปากเป็ดนะ เป็นนักวิจัยร่วมกัน แล้วก็ คนโบราณเมื่อพันสี่ร้อยปี ได้ปักจุดนี้เป็นจุดของ เป็นจุดสำคัญเป็นจุดเป็นดอนอันศักดิ์สิทธิ์จึงได้พากันมาสร้างเสมาหินทรายไว้ที่นี่ ก็คือศรัทธาของบรรพบุรุษเรานะครับ ก็มีเรื่องเล่าว่าบางอาจเนี่ย ไปอาบน้ำที่แก่งดินสอ นะกับพวกบางอาจ แล้วน้ำนั้นก็ ไหลไปถูกผู้สาวที่อาบน้ำอยู่ข้างล่างอยู่ข้างเหนือน้ำเลยไหลไปข้างเหนือ เสร็จแล้ว ผู้สาวก็เลยมาต่อว่าบางอาจกับพวก ว่าบางอาจเนี่ยไม่มีลายผู้สาวไม่ชอบว่างั้น ก็เลย บางอาจกับพวกก็เลยไม่พอใจก็เลยชวนกันมาสักลายที่ดอนแห่งนี้นะ แล้วก็สักลาย ระหว่างที่สักลายไปนั้น หมอสักลายก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมบางอาจ เลือดไม่ไหลวะสักไปได้แผ่นหลังได้ครึ่งหนึ่ง ก็เลยพลิกหน้าบางอาจหงายหน้าบางอาจขึ้นมาปรากฏว่าบางอาจตายเสียแล้วนะด้วยด้วยการ กินฝิ่นเยอะเกินไปเลยทำหัวใจช็อกตายเสียชีวิตแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องของบางอาจก็เผาบางอาจไว้ที่นี่แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นป่าช้าของ นะ หมู่บ้านเราบ้านหนองบัวทองนะจากนั้นมาก็ได้มาค้นพบเสมาหินทราย นะ อันนี้ นี่คือเรื่องเล่าเรายังมีเรื่องเล่าอีกประมาณสี่สิบเรื่องนะครับ ก็ขออนุญาตบรรยายเข้าไปใน บันทึกเสียงครั้งนี้ด้วยนะเล่านี่คือดอนศักดิ์สิทธิ์ ของบัก ของเสมาหินทรายก่อนที่เราจะค้นพบเสมาหินทรายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมานะก่อนหน้านั้นก็ปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะ แต่ว่าบางอาจเนี่ยก่อนนั้นก่อนนั้นมาแล้วนะคือรุ่นคุณพ่อคุณแม่ สองสามช่วงนะครับ สวยงามสวยงามสวยครับ
รา ผ่อนอันใด ที่ได้บูชา หาเหล่านั้นจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชา ถวายวันทาคำบูชาขึ้นบวงสรวง